อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิวกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบทที่มันแตกต่างไปเฮดวันนี้เรายังอยู่ในเดือนรอมฎอนเราได้รับเกียรติจาก
ท่านชดา
ท่านชาดาหน้า <laughs> ท่านฟาอิก
อ๋อไปอีกนี่
เขาเชิญเรามากินร้านอาหารสไปซี่คักแล้วก็อยู่ริมน้ำด้วยบรรยากาศ happy เลยนะสไปซี่คักเนี่ยมันเป็นร้าน
มุสลิม friendly
เป็นมุสลิม friendly ก็คือเจ้าของร้านเขาไม่ใช่มุสลิมหรอกแต่เขา friendly เพราะว่าเขาได้รับตาฮาลาลอิทธิพลจากไหนอะไทติสยูเฟติสไงอ่ะปะชื่อร้านเขาชื่อว่าสไปซี่คักก็มีมุสลิมมาทานแล้วเขาก็แยกโซนแบบชัดเจนเลยวันนี้เขาก็เลยให้เรามาการันตีนิดนึงว่าโซนฮาลาลของเขาเนี่ยมัน
อิทธิพล
happy นี่ไงอันนี้คือใบ certificate ของเขาว่าร้านอาหารเนี่ยได้ครัวมาตรฐานฮาลาลก็คือทุกอย่างเลยทั้งช้อนทั้งส้อมทั้งอะไรพวกเนี้ยได้เกี่ยวกับฮาลาลอย่างนี้เขาอุ่นใจเลยเขาบอกเฮ้ยฮาลาลนี่ว่า โอเคปะ
ทั้งหมดเนี่ยฮาลาลหมดเลย
ครัวเขาจะแยกเลยนี่พื้นที่ส่วนฮาลาล
ไม่มีโซนไม่ฮาลาลเลยถ้าเป็นอาหารนะ
คือคนพุทธก็กินอาหารฮาลาลนั่นแหละ
ต้องครับ
อ๋อ แลนด์มาร์คโคตรแจ๋วเลยตรงข้ามกับรัฐสภาที่เพิ่งสร้างใหม่แต่ว่าซ่อมไป800รอบแล้ว โอ้โหแจ๋วเลยว่ะ
โอ้ยอากาศดีว่ะ
เฮ้ยไม่มีเลยนะเนี่ยถ้ามันจะมีไปแถวโนนแถวอะไรเงี้ยเนอะและอาหารเขาก็เป็นเน้นอาหารพวกอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ็ดลื่นมาเนอะ
เออ
แล้วคอนโดที่ดิว คนดี
ดิวแถวนี้ไง
เอ้ย มึงอย่าเดี๋ยวเขาฟ้องเอา อ่ะตะกี้ไม่ได้พูดอะไรต่อเพราะว่าได้ยินเสียงอาจารย์จาก
เฮ้ยมีห้องละหมาดด้วย
มีห้องละหมาดไง
เออ
ห้องละหมาดเขาก็แสดงว่าเขาใส่ใจนั่นแหละเขาใส่ใจ แล้ววันนี้ด็อกเตอร์
โอ้ย
ท่านด็อกเตอร์ฟูอาร์ตเขา
เดี๋ยว
เป็นไกด์เลยเดี๋ยวเขาจะมาตอบข้อสงสัยเป็นอิหมัมให้เราด้วย
จะทำหน้าที่เป็นอิหมัมให้เราด้วย เออ
บักกะรอแหละ อ่ะเดี๋ยวละหมาดก่อนเฮ็ดเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องราวของสไปซี่คักต่อเว้ย
โอเค
ไป
จานบาง
อ๋อนะ
นี่แก้บทที่นี่ไง
มึงจะไลฟ์สดเลยไงเฮ็ด อันนี้นี่เชฟ
มาแนะนำเมนูคุณจะได้
อ๋อนี่เชฟนี่
อธิบายถูก
ใส่กลุ่มเขาบอกเขาเป็น FC เราด้วยบางชื่ออะไรนะ
ชื่อคอลิฟครับผม
บางคอลิส
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแกงส้มชะอมไข่กุ้งครับผม
โอ
โอ้ย้
กะทิปูนิ่มใบมะขามอ่อนครับ
โห
โอ้ปูนิ่มปูนิ่ม
เฮ็ด
อันนี้เป็นกุ้งกะปิผัดสตอครับ
นี่
อ๋อ
ผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของที่ร้านนะครับผมอันนี้จะเป็นปูนิ่มสไปซี่คักครับผม
ชิมก่อนแล้วกันไอตัวนี้เป็นอะไรเป็นแป้ง
อันนี้เป็นผงสไปซี่คักผมอยากให้ชิมก่อนแล้วก็ลองทายดูว่ามันคืออะไร
บางบอกว่ามึงชิมก่อนมึงพูดเยอะ
อะไรคือมันคืออะไร
มันคืออะไรให้ทายครับ
น่าจะเกี่ยวกับปลาปะปูเกล็ด
ไม่เกี่ยวเลย
มะพร้าว
ขนมปังฟาร์มเฮาส์อ่ะ
ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
ไม่ใช่หรอยอม
อันนี้มันจะเป็นตัวข้าวครับผม
อ่ะ อ๋อ
ข้าวที่เขาไปทำเป็นข้าวพองใช่เป็นข้าวพองเหรอครับผมที่เอาไปทอดแล้วก็คลุกโดยพวก
เป็นเหมือนข้าวคั่วนะ ขอ อ๋อ ขอ
herb แล้วก็เครื่องแกงที่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านครับผม
เป็นรสชาติแบบเชฟแกะมาเลยนะโอเคขอบคุณเชฟคอริสมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ตะกี้เราเดินไปใช่ป่ะแล้วเห็นเขากินเหมือนกับเป็นน้ำเหลืองๆน้ำเก๊กฮวยแล้วมันอยู่ในร้านนี้ด็อกเตอร์
ครับ
ด็อกเตอร์น่าเครียดเลยเพราะพูดถึง มันเหมือนกับเป็น เบียร์เลยแล้วกันใช่ไหมมันมีคนต่างศาสนิกเข้ามากินเบียร์ด้วย
มันคือเบียร์นั่นแหละที่ร้านนี้จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีโซนที่เป็น non ฮาลาลโซน non ฮาลาลเนี่ยก็คือสำหรับพี่น้องที่เป็น
อืม
non มุสลิมนะแนวคิดของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เคยไปเที่ยวมาเลสิงคโปร์เขาบอกว่าทำไมที่มาเลสิงคโปร์ทำได้ทำไมที่ร้านที่เมืองไทยทำไม่ได้การที่
ก็คือมีทั้งเบียร์มีทั้งเหล้าอยู่ในร้านเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่และ
แต่แบ่งโซน
ใช่แล้วก็ได้รับการ certify ฮาลาลเขาเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
คนมาเลคนสิงคโปร์ก็มาเที่ยวที่เมืองไทยเขาก็อยากจะให้ทานร้านอาหารริมแม่น้ำอยากให้คนพี่น้องมุสลิมคนไทยก็อยากมาทานอาหารไทยริมแม่น้ำอย่างเงี้ย
อืม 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 งี้ดีกว่าเฮดประเทศเรามันไม่ใช่อิสลาม 100% ใช่ปะดังนั้นน่ะการที่จะมีคนพุทธคนต่างศาสนิกมาปะปนกันเนี่ยแล้วมันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าทุกศาสนิกอ่ะก็ต้องการอ่ะคือเจ้าของร้านเขาไม่ใช่มุสลิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาอยากจะให้อาหารเนี่ยมันฮาลาล
ครับอาหารเนี่ยมันคือความซีวิไลนะเราจะกินกันแต่มัตตบะซีวิไลเราแค่นั้นเหรออยากกินอะไรต้องได้กินเวลาเรานึกถึงอาหารริมน้ำเราก็ได้แต่มองเขามานั่งเรือแล้วก็มองนะ
เอาพูดมาเลยอ่ะ อืม อ
โอ้โหร้านนู้นก็กินไม่ได้ร้านนี้ก็กินไม่ได้ร้านนั้นฉันก็กินไม่ได้ทีเนี้ยมันมีร้านที่มันกินได้แล้วต้องบอกอยู่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขายังต้องการ
ืม อ๋อ
keep โซนที่เป็นแอลกอฮอล์อยู่แต่วันหนึ่งที่เขาเห็นว่ามันหมดค่าแล้วพี่น้องมุสลิมเยอะพี่น้องที่มากินแอลกอฮอล์น้อยลงไปเขาก็คงจะเอาออกไปแค่นั้นเอง
อืม ครัวที่เรากินเนี่ยมันเป็นฮาลาล
ครัวทั้งหมดเป็นคนฮาลาลน้องคนเมื่อกี้ที่อยู่ยะลาเป็นคนรับผิดชอบในครัวทั้งหมด
เออ อ๋อก็คือคน
และไม่ใช่เขาคนเดียว
เออ
มีคนสับมีครัวมุสลิมหลายคนเอาซอสเป็นของคนมุสลิม
เออ เนี่ยอะ จะได้บรรยากาศแบบเนี้ยแล้วก็วัตถุดิบแบบเนี้ยแล้วฮาลาลอ่ะมันก็หายากคนต่างศาสนิกที่เนี่ยเขากินอาหารฮาลาลไปด้วย
นะ สังคมริมน้ำอ่ะมันเป็นสังคมที่มันพหุวัฒนธรรมจริงฮัทมีเพื่อนที่เป็นนอนมุสลิมใช่ไหมล่ะ
อืม มีครับมีครับเออ
แล้วเคยตามเขาไปไหมพาเราไปกินร้านข้าวมันไก่อะแต่เราก็ไม่นั่งกินเราก็ไม่กินมึงไอ้นี่มึงนี่เรื่องมากจริงๆเลยว่ะทำไมไม่กินพามากินข้าวมันไก่ทำไมไม่กินใช่ไหม
กินไม่ได้เออ เรื่องก็เยอะ
คือบางทีเราก็เกรงใจเพื่อนนะเพื่อนก็พยายามคิดว่าเราทานได้แต่มันทานไม่ได้แต่เนี้ยมันถูกต้องมัน certify โดยกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
เออ อืม อืม มีใบอยู่ข้างหน้าผมถ่ายแล้ว
มีใบอยู่ข้างหน้าส่วนที่มันเป็น non ฮาลาลอย่าไปยุ่งมันสิ
อ้าวเดี๋ยวเขาแยกโซนชัดเจนล่ะชัดเจนล่ะ
ชัดเจน ชัดเจนวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เอามารวมกันนะแยกกันล้างแยกกันเก็บแยกทั้งหมดทุกอย่างทุกอย่างถูก
อือหือ
audit ถูกตรวจสอบแล้วว่าโอเคสุดยอดทำได้ยังไง
อืม ไม่แล้วอาหารในเนี้ยฮาลาลหมดเลย
ฮาลาลหมดเลยครับ
อาหารในเนี้ยฮาลาล
ฮาลาลหมดฮาลาลหมด
ที่บางเขา บอกว่าที่แยกส่วนหมายถึงพวกแก้วพวกอะไรรายละเอียด detail เล็กน้อยๆที่เป็นแอลกอฮอล์
ใช่แก้วที่เป็นแอลกอฮอล์ ถ้าเราจะไปสังเกตดีๆแก้วที่เป็นแก้วเหล้าแก้วเบียร์จะไม่เหมือนแก้วพวกนี้แก้วมันก็จะมีไอ้พวกสัตว์ดุร้ายอยู่พวกนั้นนั่นแหละจะเห็นชัดเลยว่าอันนี้คือแก้วเหล้าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันจะถูกสับมาสับไม่ได้แก้วมันไม่เหมือนกันสิ่งสำคัญก็คือตัวเจ้าของเนี่ยตัวผู้บริหารเนี่ยผมก็บอกว่าคุณต้องตั้งใจนะต้องบอกกันว่าอำแดงไต้ฝุ่นเนี่ยแกดังเรื่องอาหาร
อืม เรื่อง เออ ครับ อ๋อ อ๋อนี่อำแดงไต้ฝุ่น
ใช่อำแดงไต้ฝุ่นนะดังเรื่องอาหารไทยโบราณซึ่งเขาไม่ใช่ร้านแรกที่เขาทำฮาลาลร้านแรกอยู่ที่เทอร์มินอล21
อ๋อ เขาชอบมารีใช่ไหมครับอืม
พอที่เทอร์มินอล21มัน
อืม
success คนมาเลอินโดเข้ากันเขาก็เลยอยากจะทำริมน้ำเนี่ยให้เสิร์ฟกับคนมาเลอินโดมาทานกันบ้าง
อืม เนี่ยมึงเห็นเวลาข้างหลัง เห็นปะ
อะไรวะ
เนี่ยที่เออมึงเห็นว่าที่กูเห็นอะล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 ายลายจริงอะนะเห็นปะ เหลืองเหลืองอะน่ะอย่างเงี้ยแต่เขาแยกโซนอะนะบางนะ เขาแยกโซน
คือโซนฮาลาลจะอยู่ในห้องแอร์ตรงนี้
ก็คือ ตรงนี้ห้องแอร์
นะครับแค่กล้วยบูดเนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้
ก็คือโซนเนี่ยเป็นโซนฮาลาลแต่ว่า อย่างมุสลิมเรามาเยอะๆปิดออฟฟิศมาเนี่ยเหมาหมดเขาก็จัดให้เขา
คลีนให้
เหมาโซนข้างนอกหมดเนี่ยอยากจะมาจัด
โซนข้างนอก
outing เนี่ยอารมณ์ประมาณเนี่ย
มันคือความสบายใจแทนที่เราจะโดนเขาลากไปในที่ของเขาแล้วเรากินอะไรไม่ได้
ถือว่าเป็นมิติใหม่แล้วกันนี่แหละคือคำจำกัดความของมุสลิม friendly ดร.ฟูอาเขาการันตีอยู่แล้วไง